พวกมึงนี่มันโง่ดักดานสอนกันอยู่นั่นแหละ มันรู้ทันรู้อย่างนั้นอย่างนี้ มันคิดเห็นไหมความคิดเกิดดับดูความไม่เที่ยงไตรลักษณ์ มันสอนกันปัญญาอ่อนพวกมึงอะนะแล้วก็มีผู้ไปกระทำไปรู้เท่าทัน เออไปมีสติไประลึกรู้อะไรของมึงอะทุกอย่างมันมีสมบูรณ์อยู่แล้ว มันก็คิดไปของมันอย่างนั้นแหละมันก็รู้ไปของมันอย่างนั้นแหละ สติมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ อืม นะมันก็โกรธของมันอย่างนั้นแหละ มันก็ ดีใจของมันอย่างนั้นแหละ มันก็โลภของมันอย่างนั้นแหละ อืม พวกมึงน่ะหลงปฏิบัติหลงกระทำอยู่เนี่ยไปรู้เท่าทัน มึงโง่มันขาดปัญญาขาดการเห็นขาดมรรค ความเห็นตามความเป็นจริง พวกมึงอ่ะพยายามรู้เท่าทันเนี่ยมึงไม่มึงไม่เห็นคำความเป็นจริง มีสติระลึกรู้ รู้เท่าทันจิต มึงจะไปใครไปรู้เท่าทันเวลามึงหิวข้าวมึงรู้เท่าทันมันไหม เนี่ยกูกูต้องรู้เท่าทันการกินกาแฟก่อนเนี่ย แม่งไม่เห็นต้องรู้เท่าทันเลยวะ ต้องทำยังไงวะรู้เท่าทันเนี่ย มันหิวมันก็กินแค่นั้นเอง เออ พวกมึงนี่ไปแทรกแซงไปแทรกแซงกระบวนการความจริงตรงเนี้ย เออมันหิวมันก็กิน มันอิ่มมันก็นอน เออมีผู้รู้เท่าทัน ผู้ดู อืม ไปสร้างอวิชชาตัณหาอุปทานมาครอบเพิ่มขึ้นอีกของเก่าก็ยังไม่ลดละ พอได้บวชหน่อย ปฏิบัติธรรมหน่อยนี่โอ้ยรู้ดีไปหมด รู้เท่าทันอย่างนั้นอย่างนี้ งัว พูดง่ายๆ ให้หายโง่ สติมันก็มีของมันอย่างนั้นเนี่ย มันก็รู้ มันก็จำของมันอย่างนั้นมันก็รู้ของมันอย่างนั้นนะมันก็คิดของมันอย่างนั้นนะ มันก็พอใจไม่พอใจของมันอย่างนั้นนะอ่ะ ตามันมันก็เห็นของมันอย่างนั้นมันได้ยินของมันอย่างนั้นนะได้กลิ่นของมันอย่างนั้นนะ สัมผัสอย่างของมันอย่างนั้นนะ อืม มันเป็นอย่างนั้นมึงจะไปห้ามมันยังไง มึงเอาตัวไหนไปห้ามตัวกิเลสมึงอะ ในเมื่อมันเป็นของมันอย่างนั้น นะ ตัวตนมึงทั้งนั้นแหละที่ไปทำอะไปเรียนรู้ไปนั่ง ฟังไอ้ พระกะโหลกกะลาสอน ฆราวาส ไปดูจิตมึงไปดูห่าเลย เออ เนี่ยกูจะบอก มึงไปดูไอ้ ไปดูไอ้โคโยตี้อะนะ ผู้หญิงก็ไปดู ไอ้ประกวดหนุ่มหล่อ เนี่ย
อ้าวอาจารย์กินแล้ว
อาหารลูกตา ไม่กล้ากินเยอะเดี๋ยวกินแค่นี้พอ อืม หลงปฏิบัติหลงอุปทานทั้งนั้นเนี่ย ธรรมะมโน อืม อืมป้าชูเนี่ย ไปสร้างพระมาไม่รู้เท่าไหร่ไปปฏิบัติมาดูแต่ตอนนี้เลิกแล้วเนี่ย พอฟังอาจารย์วิทย์คลายความยึดมั่นถือมั่นคลายการกระทำออกหมดเลย
อาจารย์มันไม่เอาเลย
อืม
แล้วไม่มองด้วยเขามีงานกันตุ้มตุ้มตุ้มนอกปึ๊บแล้วออกไปเลย
อืม ก็นั่นแหละมันต้องไม่เอาตรงนี้ด้วยมันต้องคลายออกตรงนี้ด้วยอันนั้นมันยังเปลือกข้างนอกเราไม่เอาข้างนอกแล้วทีนี้ข้างในอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เอออย่าไปห้ามไปทำมันไง
ใช่ใช่
อย่าไปรู้เท่าทันอะไร
ใช่ใช่เข้าใจ
เออโกรธก็อย่าไปรู้เท่าทัน
อืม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 
ไปสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาสร้างอวิชชาขึ้นมาครอบ
ใช่
ดีใจเสียใจดูไปรู้เท่าทันลมหายใจอย่างเงี้ย
ไอ้ที่มันสนไอ้ไอ้ที่ไม่สนใจมันมันแค่เปลือกนอกเองใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ไอ้ที่เราไปไปกระทำมัน
เออเออเออ
ซึ่งของเหล่านี้มันไม่เที่ยง
อืม
มันคิดมันรู้มันจำของมันมันไม่เที่ยงของมันในตัวมันเอง เออ แต่พวกนี้สร้างตัวสร้างอุปทานขึ้นมาไปรู้เท่าทันสร้างอัตตาขึ้นมาอัตตาในธรรมนั่นน่ะ เออ พอไปรู้ไหมเขาเรียกว่ามานะทิฏฐิอัตตาตัวตน สัตว์บุคคลแล้วเขาฟุ้งซ่านหาวิธีดับความฟุ้งซ่าน แล้วก็อ้างอยู่น่ะมันเกิดมาดับของมันอย่างนั้นไม่มีเรา โถ่เอ้ยพวกมึงน่ะ หลอกตัวเอง มันมีเราตรงไหนดูให้มันแจ่มแจ้งดูส้นตีน อืมกูบอกไปดูโคโยตี้ให้มันแจ่มแจ้งผู้ชายผู้หญิงก็ไปดูบาร์โฮสผู้ชายบาร์โฮสมันแจ่มแจ้ง เนี่ยธรรมชาติเนี่ยธรรมะ ของมนุษย์ไอ้ห่า พวกถือศีลเยอะๆมันไปดูได้ที่ไหนแล้วมันกลัวบาปตกนรก ปัญญาอ่อน ไปปฏิบัติไปรู้เท่าทันไปมีสติ ระลึกรู้นู่นระลึกรู้นี่โอ้ย นั่นแหละมันไปเสริมเติมแต่งของที่มันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันก็เลยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่กระทำขึ้นมา ไปสร้างในช่างผู้สร้างเรือนสร้างผู้มีธรรมะ ผู้มีศีลผู้เป็นนักบวช ผู้สำรวมกายวาจาใจผู้ออกจากเรือนเนี่ยไปสร้างตัวตนขึ้นมาสร้างความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา พวกมึงอยู่ในมโนทั้งนั้นแหละมโนแล้วก็มีพูดนะ ยิ่งไอ้ตะวันฉายอะไรนะ เอ้ยมโนวิญญาณเนี่ยเริ่มเอาเริ่มเอาสิ่งที่ผมพูดไปพูดพูดไปมันก็ลงล็อกที่รู้เท่าทันอยู่ดีก็หลงอยู่ดีย้อนแย้งในตัวเอง เออยังมีผู้รู้เท่าทัน เออ พวกพราหมณ์พวกเนี้ย มันเชื่อมันเชื่อว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงแต่มันยังไม่เห็นนะ ต้องดูการอย่างเงี้ยเนี่ย มึงเคยมองดูไอ้หมามันกินข้าวไหม ตอนแรกมันผอมโซอ่ะ อืม แล้วอยู่ๆมันกินแล้วมันก็อิ่มท้องมันก็อ้วนขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยธรรมะ เนี่ย อืมมึงเห็นแบบมึงไม่ต้องไปเพ่งดูมันนะ หมาน่ะมันก็ดูไปปกติมึงนั่นแหละ อืมไม่มีวันเข้าใจธรรมะตรงนี้หรอก ไม่มีวันสว่างเพราะมัน อุปทานอยู่ มโนวิญญาณมโนวินตีนเนี่ย พวกมึงเนี่ยหนีไม่พ้นคำพูดของกูเลย มึงก็ไปนั่งดูลมหายใจทำ หาพ่อมึงเหรอถ้ามโนวิญญาณน่ะ เออ พูดดีดีพวกมึงอะ สุดท้ายแม่งก็ กลืนน้ำลายตัวเอง ย้อน ย้อนแย้งกันไป กันมา มันไม่มีเราตั้งแต่แรกกูขอถีบมึงสักทีที่ไม่มีเรา ไอ้นั่งอยู่คนหรือหมาวะ ตามสมมุติอะที่นั่งเทศอยู่อะ ไม่มีเราไง ในเมื่อไม่มีเราขอถีบสักทีได้ไหม <laughs> อืม อืม เนี่ยมันผมนึงบอกว่าแม่งหลงกัน โอเคหลงกันเยอะพวกมึงสอนอุปทานกันนะ